ตอนนี้คุณผู้ชมก็ยังอยู่ในรายการดวงใจเปล่งแสงนะคะ อยู่กับท่านอาจารย์อุบาสกทองทิพย์โอภาโสค่ะ และดิฉันหนูนาบงกฎนะคะ อย่าลืมค่ะ เอส เอส เข้ารายการเรามาพูดคุยกันนะคะ ที่หมายเลข สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ค่ะ และการสะสมยอด เอส เอส ของแต่ละท่านนะคะ อาจารย์จะมีภาพฝ่าพระหัตถ์ประธานพรพระศรีอานมอบให้นะคะ ก็ระบุด้วยนะคะว่าต้องการภาพฝ่าพระหัตถ์นะคะ จะเป็นรูปภาพแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ ใครได้รับไปก็นำไปใส่กรอบนะคะ สามารถบูชาได้ที่บ้านด้วยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้เรายังไม่เปิดสายค่ะ เราจะเปิดสายในช่วงหน้าค่ะ ตอนนี้ก็ส่งเอสกันได้นะคะ นี่ช่วงนี้ค่ะเราจะเป็นช่วงแสงแห่งดวงธรรม จะเป็นเรื่องราวที่ท่านอาจารย์ก็จะนำคำถามที่ลูกศิษย์หรือคนที่ติดตามชมรายการของเรานะคะ ได้เขียนคำถามมาแล้วสงสัย แล้วก็มาเรียนถามท่านอาจารย์ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อของชงความดีไม่ต้องกลัวดวงชงนะคะทำดีดีกว่าไหว้ดวงดาว อันนี้จะเป็นหัวข้อที่ทางคุณยุพาดิษฐาวรจากจังหวัดจันทบุรีนะคะ ได้เรียนถามท่านอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ ว่าจะได้รับของที่ระลึกอะไรจากท่านอาจารย์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้อาจารย์ได้อธิบายในหัวข้อเรื่องนี้เลยค่ะ
ครับ ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณยุพานะครับ ก็อีกท่านหนึ่งเมื่อคราวที่แล้วท่านหนึ่งอยู่จังหวัดรู้สึกเชียงใหม่หรืออะไรนี่ครับ
ค่ะ คุณประกอบใช่ไหมคะ
อ่าใช่ได้ส่งจัดส่งของที่ระลึกมีคุณค่าไปให้แล้วนี่น่าน่าน่าจะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับขอขอบคุณมากวันนี้ก็เอาหัวข้อที่คุณยุพาได้ถามอาจารย์มานะครับส่งจดหมายมาที่อาสมอาจารย์ตามที่อยู่ที่อาจารย์ได้ให้ไว้นะครับต้องขอขอบคุณได้หลายท่านตอนนี้ส่งกันมาหลายท่านอาจารย์ก็ค่อยๆทยอยเปิดอ่านถ้าท่านใดมีคำถามที่เป็นเกร็ดความรู้ดีๆอาจารย์จะนำมาออกรายการแล้วก็จะให้ของที่ระลึกนะครับคุณยุพาได้ถามเกี่ยวกับเรื่องราวในปัจจุบันที่หลายคนตื่นตัวนะครับในเรื่องของการบูชาดาวพฤหัสหรือการทำพิธีบูชาดวงดาวสำหรับสะเดาะเคราะห์ตัวเองนะครับตัวเองก็กังวลเพราะบอกว่าตัวเองเกิดวันพฤหัสอาจารย์ว่าอาจารย์มีข้อแนะนำอย่างไรนะครับอาจารย์ก็จะพูดในเชิงของปัญญาในแนวการปฏิบัติอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับในการปฏิบัติอาจารย์ไม่ได้ไปไปเสนอขัดขวางความคิดเห็นหรือการปฏิบัติของท่านใดแต่อาจารย์จะพูดในแนวของพุทธะในทางให้ปัญญาในฐานะรายการดวงใจเปล่งแสงนะครับในหัวข้อว่าชงความดีไม่ต้องกลัวดวงชงนะครับทำดีดีกว่าไหว้ดวงดาวนะครับถ้าพูดถึงความเชื่อแล้วเนี่ยจริงๆความเชื่อต่างๆเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะครับสมัยนับหลายพันปีมาแล้วตั้งแต่ก่อนพระพุทธศาสนาจะเกิดขึ้นก็มีความเชื่อแปลกๆหลายๆอย่างปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครั้งหลังที่พระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์ได้เอาแนวทางของปัญญานั้นมาใช้ในการสั่งสอนเวไนยสัตว์เพื่อถึงความหลุดพ้นนะครับอย่างความเชื่อบางอย่างนั้นเป็นการเชื่อสืบต่อกันมานะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่เมื่อผู้ปฏิบัตินั้นมีสติปัญญามีความรู้และวิทยาการต่างๆเจริญขึ้นแล้วความเชื่อบางอย่างที่อาจจะไม่มีเหตุผลหรือพิสูจน์ไม่ได้ก็จะถูกลบล้างไปแต่บางท่านก็ยังเชื่อในความเชื่อเดิมๆอยู่อันนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านอาจารย์ไม่ได้ไปขัดขวางแต่อาจารย์จะพูดตรงนี้ในการให้ความรู้ให้สติ สำหรับผู้ปฏิบัติว่า ถ้าเรากลัวนะครับถ้าเรากังวลอาจารย์พูดตรงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอคติสี่นะครับซึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องราวของความกลัวของมนุษย์ความกลัวของมนุษย์คือพยาคตินี่คือเกิดอคติเพราะความกลัวอาจารย์ยกตัวอย่างบางท่านนี่กลัวอะไรบางอย่างกลัวบางสิ่งบางอย่างกลัวเป็นอย่างมากเมื่อกลัวมากๆทำอะไรไม่ได้ก็ทำอย่างไรครับ ก็ยอมนบนอบกราบไหว้นี่เขาเรียกว่าเกิดจากความกลัวนะคุณหนูนานี่นี่เป็นเรื่องที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในเรื่องอคติสี่ซึ่งมันมาใช้กับเรื่องราวเหล่านี้ได้เลยนะครับกลัวเพราะความ
กลัว ค่ะ
ไม่รู้ก็คือโมหคติโมหคติคือความหลงความไม่รู้ก็เกิดอคติอคติในที่นี้เมื่อเกิดความหลงความไม่รู้ก็เกิดให้เข้าใจผิดนะครับเกิดความหลงความไม่รู้เกิดความกลัวพยาคตินี่ก็ทำให้เกิดคติความเชื่อบางอย่างเช่นสมมุติเห็นดวงดาวดาวหางวิ่งผ่านมานี่จะเกิดเหตุไม่ดีรางไม่ดียกตัวอย่างเกิดอุกกาบาตดาวตกก็ตกใจกลัวนะครับบางท่านเมื่อกลัวมากก็หลบลี้หนีภัยหลายท่านไม่อยากจะให้เกิดสิ่งสิ่งต่างๆปรากฏการณ์ธรรมชาติก็พากันกราบไหว้อ้อนวอนว่าอย่าได้เกิดเหตุเพศภัยแท้จริงนั้นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เขาได้มีมาแล้วหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนปีผ่านมาแล้วเมื่อผู้ไม่เชื่อและมีความกลัวก็จะเกิดคติภายในของตนเองก็คือเกิดความกลัวและเกิดความไม่รู้ก็ทำให้ตัวเองนั้นไม่รู้จะทำอย่างไรกราบไหว้ดีกว่านะเมื่อกราบไหว้แล้วก็คงจะไม่ทำให้เราต้องประสบเคราะห์ประสบกรรมดาวคงจะไม่ตกอุกกาบาตคงจะไม่ตกมาสู่โลกมนุษย์หรือหรือจุดที่เราอาศัยอยู่นี่เกิดจากความกลัวอย่างผู้ที่ถามมาถามอาจารย์เรื่องว่าจะต้องไหว้ดาวพฤหัสหรือไม่อะไรอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ในฐานะเป็นผู้สอนปฏิบัติธรรมในแนวปัญญาก็ขอให้สติให้ความคิดท่านใดจะไหว้อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรเข้าใจไหมครับอันนั้นเป็นเรื่องความเชื่อถ้าทำแล้วสบายใจก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่อาจารย์ก็จะให้ข้อคิด ว่าดวงดาวปกตินะครับในระบบสุริยะจักรวาลของเรานั้นถือเป็นเทหวัตถุในห้วงอวกาศซึ่งเขาเกิดขึ้นมานับนานหลายร้อยล้านปีหลายพันล้านปีผ่านมาแล้วนะครับจริงๆอ่ะดวงดาวทวีปต่างๆที่อยู่ในห้วงจักรวาลพุทธองค์ก็เคยกล่าวไว้นะครับมีทวีปต่างๆไม่ใช่โลกมนุษย์อย่างเดียวโลกมนุษย์เราเนี่ยชมพูทวีปนะครับนอกจากนั้นยังมีอุตรกุรุทวีปนะครับวิเทหทวีปนะครับอมรประทวีปอปรโคยานทวีปอมรประโคยานทวีปในการยกตัวอย่างซึ่งมีเป็นเป็นดวงดาวอีกดวงดาวหนึ่งที่ไม่ใช่โลกมนุษย์นี่ก็มีอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของดวงดาวเป็นเทหวัตถุนะครับชนิดหนึ่งที่เขามีอยู่แต่โบราณกาลมาแล้วแต่ด้วยเหตุความรู้บางอย่างในภาควิชาบางอย่างเช่นวิชาโหราศาสตร์ก็จะกำหนดดวงดาวมีผลต่อเกณฑ์ชะตาชีวิตของบุคคลนะครับก็เลยทำให้เกิดเป็นศาสตร์ความเชื่อเกิดขึ้นอาจารย์ไม่ได้ขัดใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ก็จะให้ความรู้ในเชิงพุทธะในเชิงพุทธะนะพุทธองค์ได้สอนไว้ในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์นะครับในการกระทำความดีของบุคคลพระพุทธองค์อาสอนไว้เลยในเรื่องการทำความดีก็คือการสำรวมในกายวาจาใจของเรา ท่านใดเกรงจะมีเคราะห์หรือเกิดความกลัว วิธีการทำอย่างไรนะครับพระองค์ก็ให้สอนในการกระทำความดีทำจิตให้ผ่องใสทำจิตให้ผ่องแผ้วนะครับ อย่าเบียดเบียนผู้อื่นและตนเองนะครับโดยมีศีลเป็นบาทพื้นฐานนี่แหละครับศีล คือความเป็นปกติหรือความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นท่านใดเมื่อมีศีลอันสมบูรณ์เป็นปกติได้แล้วไม่ผิดกรรมบทสิบประการ นั่นก็ถือว่าท่านทำความดีเมื่อท่านกลัวดวงจะชง แล้วตัวท่านเองนั้นชงความดีเข้าไปในดวงของท่านนะครับอาจารย์บอกได้เลยว่าถ้าท่านทำเช่นนี้ ท่านไม่ต้องกลัวดวงชงการชงความดีก็คือการทำความดีทุกๆอย่างที่ท่านเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะบุญกิริยาวัตถุสิบประการถ้าท่านชงความดีเข้าไปสู่ตัวท่านแล้วความดีที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นเกราะคุ้มครองท่านเองเพราะฉะนั้นทำให้ท่านมั่นใจในความดีแต่บางท่านเนี่ยไม่มั่นใจนะครับสวดมนต์ก็แล้วอะไรก็แล้ว
ค่ะ
เอ๊ะเราต้องบูชาต้องไหว้ดวงดาวดีกว่านะเพื่อให้ความสบายใจอันนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้ขัดอะไรนะครับคือท่านสามารถจะทำได้แต่อาจารย์ให้ความรู้ว่าพระองค์ได้สอนไว้อย่างไรนะครับถ้าท่านชงความดีทำความดีตลอดเวลาทุกขณะจิตตั้งแต่ตื่นนอนนะครับจนถึงก่อนหลับนะครับในวันนั้นท่านทำความดีอะไรมานึกถึงความดีนะครับเอาความดีเป็นที่พึ่งนั่นแหละครับ
ค่ะ
เมื่อท่านทำความดีเป็นที่พึ่งแล้วการไหว้ดวงดาวนั้นก็ไม่จำเป็นเลยไม่ว่าท่านจะไหว้สักร้อยดวงพันดวงใช้ธูปสักร้อยแปดดอกหรือจะธูปกี่กำมือนะครับแต่ถ้าท่านไม่ทำความดีใดๆเลยนะครับท่านไหว้สักกี่ดวงก็แล้วแต่หรือธูปสักกี่พันดอกก็ไม่สามารถจะช่วยท่านได้แต่ท่านทำความดีนะครับกระทำกุศลผลบุญต่างๆมีศีลอันมั่นคงนะครับบุญกิริยาวัตถุสิบของท่านครบถ้วนนะครับกรรมบทสิบท่านไม่ผิดนี่รับรองเลยนะครับเท่ากับท่านชงความดีเพื่อเอาชนะดวงชงนะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่จำเป็นต้องไหว้ดวงดาวถ้าท่านทำดีแล้วนี่อาจารย์ให้ความคิดนะครับในทางคติของพระพุทธศาสนานะครับ
นะคะพอท่านอาจารย์ได้อธิบายแบบนี้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่มักจะบอกเราเสมอนะคะว่าเอ้ยปีนี้เราชงเดี๋ยวเราจะไปไหว้นู่นไหว้นี่นี่ก็คือเป็นความเชื่อแล้วแต่ความสบายใจของคุณแต่จุดหลักๆอย่างที่อาจารย์บอกไปค่ะว่าเราก็ต้องทำความดีประพฤติตนให้ให้เป็นคนดีซึ่งบางคนบอกว่าเอ๊ะการประพฤติตนให้เป็นคนดีแค่เราคิดดีทำดีมันจบไหมคะอาจารย์เราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างอะคะ
ครับ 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 คือการคิดดีทำดีนะครับคุณหนูนานี่เป็นเรื่องปกติของผู้ทำความดี
ค่ะ
เมื่อเราคิดดีแล้วและเราได้กระทำความดีคือการกระทำความดีนี่มีหลายประการที่อาจารย์ได้บอกแล้วถ้าท่านได้ทำอย่างนี้แล้วคิดดีจิตของท่านบริสุทธิ์และท่านทำดีด้วยอันนี้แหละครับมันครบเลยกายวาจาใจของท่านคิดดีแล้วพูดดีด้วยเป็นปิยวาจานะไม่ใช่พูดส่อเสียดพูดให้ร้ายพูดติฉินนินทาพูดคำผรุสวาทนี่ผิดทางวาจาครับแสดงว่าดีไม่ครบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อท่านคิดดีแล้วจิตท่านบริสุทธิ์วาจาท่านต้องดีและกายดีกายดีก็คือเอากิริยาของท่านนั้นไปทำบุญทำกุศลสร้างทานบารมีช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากถ้าท่านทำอย่างนี้อาจารย์บอกเลยว่าท่านกำลังชงความดีเมื่อชงความดีตลอดเวลานั้นท่านไม่ต้องกลัวดวงชงเลยนะครับตลอดชีวิตของท่านไม่ว่าจะปีไหนดวงท่านเกิดราศีอะไรนะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้แล้วนะครับเรื่อง
ค่ะ
การแก้ดวงชงตลอดชีวิตที่อยู่ในรายการที่อาจารย์มากล่าวไว้แล้วและอยู่ในหนังสืออาจารย์ทำได้ตลอดชีวิตนั้นเป็นกิริยาบุญที่ท่านได้ทำและถือว่าท่านชงความดีท่านก็ไม่ต้องกลัวดวงจะชงนะครับ
ค่ะ นะคะอย่างจริงๆแล้วถ้าใครเคยติดตามชมรายการดวงใจเปล่งแสงท่านอาจารย์เคยพูดถึงการทำบุญเสริมบารมีตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะที่เป็นหนังสือสวดมนต์ที่อาจารย์เคยมอบให้หลายๆท่านนะคะซึ่งถ้าใครสงสัยอย่างไรว่าเอ่ออาจจะติดตามชมรายการย้อนหลังไม่ทันนะคะก็อาจจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่าเราเนี่ยอาจารย์ดูจากวันเดือนปีเกิดหรือเปล่าคะหรือว่าดูจากเดือนเกิด
ใช่ครับ คือตามราศีนี่ตามความเชื่อของของของ
ตามราศีเกิด
วิชาโหราศาสตร์โบราณและซึ่งเอามาประยุกต์กับแนวปฏิบัติในเชิงพุทธะนะเพื่อเพื่อจะเอาแนวความเชื่อนั้นมาประสานเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้เกิดปัญญาเพราะฉะนั้นถ้าใครได้หนังสือของอาจารย์ไปแล้วนะครับเออบอกบางท่านนะครับหนังสือที่ส่งไป
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งไปบางเล่มนะสลับกันเผอิญหน้าปกเหมือนกันนะคุณหนูนา
ค่ะ
ข้างหลังบางเล่มมีบางเล่มไม่มีท่านใดไม่มีแจ้งกลับมาเลยครับยินดีจะส่งไปให้นะครับเผอิญหน้าปกเหมือนกันแต่เผอิญพิมพ์กันหลายครั้งนะลูกศิษย์เอาไปพิมพ์บางท่านอาจจะไม่มีเรื่องการเสริมดวงตลอดชีวิตอยู่ในเล่มแต่ก็ได้สาระดีๆจากหนังสือนั้นนะครับถ้าท่านทำได้ตามที่อาจารย์ได้บอกไว้นี่ท่านไม่ต้องกลัวดวงชงเลยเพราะในนั้นบ่งบอกให้ท่านทำความดีโดยใช้กิริยาบุญต่างๆและมีเหตุผลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเอ๊ะอยากจะฟังธรรมะดีๆนะคะในทุกๆสัปดาห์ก็ติดตามชมรายการดวงใจเปล่งแสงค่ะท่านอาจารย์ก็จะมีธรรมะดีๆหรือข้อคิดในการดำเนินชีวิตนะคะเรียกว่าเราใช้ธรรมะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแน่นอนว่าคุณมีความสุขกายสุขใจด้วยนะคะก็ทางรายการดวงใจเปล่งแสงเองนะคะถ้าเกิดท่านใดสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้ถูกวิธีให้มีความสุขไม่ให้เศร้าหมองค่ะก็สามารถจะถามอาจารย์ผ่านรายการเราได้ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ของอาสมธรรมโอภาโสนะคะคุณถ่ายรูปไว้เลยค่ะหน้าจอแล้วก็เขียนคำถามที่ต้องการเรียนถามและให้อาจารย์ตอบผ่านรายการเราคำถามของท่านใดนะคะที่อาจารย์มาถามผ่านรายการดวงใจเปล่งแสงก็อาจารย์ก็จะมีของที่ระลึกมอบให้นะคะซึ่งเรื่องราวของวันนี้ค่ะที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อในการไหว้ดวงดาวแก้ปีชงค่ะอาจารย์อธิบายไปแล้วค่ะโดยเรื่องราวตรงนี้จากทางคุณยุพาดิษฐาวรจากจังหวัดจันทบุรีนะคะเขียนจดหมายถามท่านอาจารย์มาซึ่งอาจารย์บอกว่าก็มีหลายๆท่าน
ใช่ครับ
ทยอยส่งกันเข้ามาแต่ขอให้เป็นเรื่องกลางๆเป็นเรื่องที่ให้ประโยชน์กับคนหมู่มากนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องส่วนตัว
ครับ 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 อ่า
เราคงนำมาพูดในรายการไม่ได้แต่ถ้าจะถามเรื่องส่วนตัวก็อาจารย์ก็คือตอบได้แค่ส่วนตัว
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
อันนี้อาจารย์เลือกมาอย่างคุณยุพาเนี่ยส่งมาจากจันทบุรีเนี่ยดีมากก็ทำให้รับรู้ได้ว่าว่าการแพร่ภาพของเรานั้นไปถึงที่ไหนดูชัดเจนอย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอาจารย์ก็จะส่งสิ่งตอบแทนกลับไปให้นะครับท่านใดอยากเสนอให้อาจารย์มาพูดเรื่องอะไรสามารถส่งจดหมายมาได้ตามที่อยู่ข้างหน้าถ่ายรูปไว้เลยนะครับส่งมาได้เลยนะครับอาจารย์อ่านทุกฉบับตอนนี้ก็ทยอยอ่านอยู่ครับส่งกันมาหลายท่านมากๆนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะเปิดสายคุณผู้ชมได้โทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์โดยตรงนะคะที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ถึง สอง ค่ะสักครู่กลับมาช่วงหน้าค่ะอาจารย์จะรับสายขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์หรือให้ผู้ชมได้เห็นกิจกรรมที่ผ่านมาของอาสมธรรมโอภาโสในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง
ครับก็เรามีกิจกรรมทุกๆวันอาทิตย์นะคุณหนูนานะครับงั้นท่านใดว่างทุกวันอาทิตย์นะครับถ้าอาจารย์ไม่ติดภารกิจไปไหนนะครับสามารถเดินทางไปที่อาสมธรรมของอาจารย์ไปร่วมปฏิบัติเจริญเมตตาคุณนะครับนี่คุณหนูนาคุณแม่แล้วก็ญาติๆนะครับไปเยี่ยมอาจารย์เมื่อวานนั้นนะครับเมื่อวานที่เพิ่งผ่านมานะครับนำน้ำผลไม้นะครับสมุนไพรจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำ จับเลี้ยงนะครับ น้ำเก๊กฮวย <laughs> หลายๆอย่างเลย
น้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบ
น้ำมะตูมด้วยนะครับน้ำกระเจี๊ยบด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาไปทั้งหมดร้อยขวดนะครับไปให้ลูกศิษย์อาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรมได้รับประทานกันได้ชื่นใจนะครับอาจารย์ต้องขอขอบคุณคุณหนุนาคุณแม่แล้วก็ญาติญาติพี่น้องนะครับอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าจะให้อะไรเป็นน้ำใจนะครับได้ถวายปัจจัยให้อาจารย์ด้วยอาจารย์ก็นำสมทบนะครับเป็นกองทุนสำหรับโรงทานให้ผู้ปฏิบัติธรรมนะได้มีโอกาสได้ได้ได้รับประทานเพื่อเป็นบุญกุศลแก่คุณหนูนาคุณแม่และครอบครัวนะครับอาจารย์ก็ให้ดวงแก้วมณีกายสิทธิ์นะครับเป็นของเก่านะครับที่อาจารย์ได้เก็บไว้นานแล้วให้กับคุณหนูนาอย่างสูงนะครับที่ได้แวะไปเยี่ยมเยียนและไปร่วมปฏิบัติธรรมกับคณะลูกศิษย์ของอาจารย์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะนะคะก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะใครที่ชอบในการฟังธรรมในการปฏิบัติธรรมก็อยากจะให้เรียนเชิญไปที่อาสมธรรมโอภาโสค่ะอยู่ไม่ไกลอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกนะคะใกล้ๆค่ะคุณผู้ชมขับรถไปแป๊บเดียวเองนะคะก็จะได้ไปพบลูกศิษย์อาจารย์เยอะมากมายนะคะก็เข้าไปแล้วอบอุ่นค่ะอาจารย์
ใช่ครับ <laughs> ทุกคน
คุณคุณแม่บอกอบอุ่นมากๆเลย
เป็นกันเองนะครับนี่คือแผนที่นะครับถ่ายรูปไว้เลยนะครับท่านใดไปไม่ถูกถ่ายรูปไว้เลยเข้าได้สองด้านด้านหน้าคือด้านพหลโยธินนะครับจากสนามบินดอนเมืองผ่านตลาดสี่มุมเมืองให้ท่านสังเกตนะครับชิดซ้ายเข้ามาเลยครับจะเจอปั๊มเอสโซแล้วเลยไปซอยพหลโยธินแปดสิบเจ็ดเข้าไปทางเข้ามหาวิทยาลัยรังสิตผ่านวัดรังสิตนะครับแล้วท่านจะเจอศาลพระพรหมแรกสี่แยกศาลพระพรหมเลี้ยวขวาเข้าไปเลยมีป้ายตลอดหรือท่านจะเข้าด้านหลังก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แยกบางพูนนะครับถนนซ่อมสร้างข้ามสะพานจะไปมอรังสิตและท่านเลี้ยวซ้ายจะมีป้ายบอกชัดเจนหาได้ง่ายมากนะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปถึงเวลาประมาณบ่ายโมงตรงมีอาหารข้าวปลาเลี้ยงฟรีหมดโรงทานไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ทั้งสิ้นนะครับและเมื่อวานนี้ก็มีลูกศิษย์อาจารย์ได้ลา บวชนะครับท่านหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
จะบวชแล้วก็จะจำพรรษาตลอดพรรษานี้นะครับ ได้มาลาขอขมาลาบวชกับอาจารย์และคณะลูกศิษย์นะด้วยและคุณหนูนานะครับก็ได้ไปร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับก็ถือเป็นประเพณีอันดีนะครับสำหรับ ผู้ที่เป็นชายอายุครบยี่สิบบริบูรณ์ที่ยังไม่ได้บวชแล้วได้มีโอกาสได้ศึกษานะครับพระธรรมโดยสละเพศฆราวาสนะครับเข้าสู่เพศบรรพชิตในช่วงเข้าพรรษานี่ลูกศิษย์อาจารย์นะครับมาให้
ค่ะ
คลิปผมแล้วก็มาขอขมากรรมอันนี้เป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะคุณหนูนาบางคนสงสัยว่าเอ๊ะคนจะบวชทำไมต้องมาขอขมาอะไรยังไงอันนี้เป็นเป็นหลักปฏิบัติที่ดีมากๆบางครั้งเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยมีความผิดความคิดทางกายวาจาใจต่อใครก็แล้วแต่และทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งในโกรธเคืองตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เมื่อจะลาบวชเนี่ยแต่ละท่านนึกได้นะครับก็จะมาขอขมาว่าที่เคยพูดเคยคิดเคยกระทำไม่ดีอย่างไรขอเลยนะโอโหสิให้นะ ข้าพเจ้าจะบวชแล้วนี่เป็นประเพณีที่ดีเพราะฉะนั้นประเพณีคนไทยที่จะบวชก็ต้องขอขมากรรมต่อครูบาอาจารย์ต่อพ่อต่อแม่ต่อเพื่อนฝูงก่อนที่จะบวชเพื่อให้ตัวเองบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับอาจารย์ต้องขออนุโมทนาบุญกับลูกศิษย์อาจารย์ท่านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ที่ได้ร่วมอนุโมทนาคุณหนูนาก็ได้เป็นสักขีพยานได้ร่วมการอนุโมทนาในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ